เราเด็ก โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเอ้า
ไม่ทองเลยอ้าวกูหลุด
ไปแล้วอ่ะกวาง
ต้นข้าวกู
มันไป
มันไม่พอใจ
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล
คิดได้ยังอ่ะดอเด็ก
ลมพัดลมเพ
แล้ว
อะไร ลอยอะไรอะไร ลอยมาไกลเหรอเหี้ยอะไรวะ
เอาแค่
ลมพัด
เป็น
ลมพัดลมเพ
ลมเพอ่ะพอพาน
ที่เธอ
เออแค่
แล้วกัน
ทำ
พอพานพอพาน
อ่ะพอพาน
พอพาน
กูได้ละ
อะไรอะดอเด็กเหรอ
แล้วเราจะไปไหนกันนะ
พอพานมึง
หรืออะไร
พอพานพอพาน
โอ้โหมึงไปไหนไอ้เหี้ยหรือสมองวนผลช้าพอพาน
พอพาน พออะไรเราไปไหนเนี่ยออกนอกวงทำไมอ่ะ
ไปไหนดีอะ
เว้น
ไปลูนไหม
ไปขึ้นเขาไหม
ไปเทือกเขา
ขึ้นเขา
คนด่า
กระดูก
ขึ้นเขา
อยู่บนเขาทองปกติคนด่าอยู่บนเขาอ่ะ
โอเคโอเค อยู่ไหนอยู่ไหน
คนแล้วนะ
เราจะยิงมันโดนได้ไงเรามันอยู่ข้างบนนู่น
อะไร มันอยู่ไหนอยู่บนเขาเหรอ
มันอยู่บนเขา
ข้างบนข้างบนข้างบน
เขากระดูกเลย
อ่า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 ลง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 มึงอะ
เออ ลงทำไมอ่ะไม่
กู
ลงสิ
เอา
จะดู
ก็จะยิงมันไม่ใช่เหรอมันมี
อ๋อ
snipe เดี๋ยวพอพาน
ข้าไปชาร์จกัน
ชาทองอะ
ชาเนียอะไรรอมันยิงให้ได้ก่อนแล้วค่อยไป
พอผ่าน
หายังไม่เจอเลยเดี๋ยวดูก่อนพอพาน
พึงประสงค์ เพราะเพื่อ
พอ
ไขไม่ได้นะพอหัวพึ่ง
อะไร น้องไม่เพลงแล้วพอพาน
เหตุใดเธอต้องไป
เออ
รักของเราที่
พอฉันชอบกินแบบ
เฮ้ยเพียง
สว
เย็น
เธอคนเดี
ยงาม
ไง
ยวแหละเพียงเธอที่ต้องการนี่ไง
มึงจะไม่แย่งกูทำไมอ่ะ
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนไอ้เหี้ยเก็บไว้ก่อน
จะไม่แย่งกูไหมอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
จะไม่แย่งทำไมอ่ะก็นี่มันตาเราอ่ะ
อ่ะ
กูยอมกูยอม
<laughs> โดนด่า
ก็ไปชาร์จแล้วนะก็ไม่ไหวแล้ว
ไงไง แล้วกูวิ่งมาทำอะไรอ่ะ
คำว่าอะไรนะไงเหรอ
ไงไง เอาตัวสามมึงไม่ได้กับพวกกูไม่ใช่เหรอ
ไง
เล่นด้วย
ไงไงไงตังอ่ะไอ้โง่
ไง
ทำไมกูปากแซ่บจังอะ
มึงไงไอ้ป๋องแล้วทำไมแล้วเพลงอะไรมันดังนักหนาวะกูหงุดหงิดนะเพลงเหมือน
ไง
Life After เลยไอ้สัส แม่ง
มึงอยากเล่นไลน์อัปเตอร์อยู่ปะ
กูจะโหลดกลับมาเล่นแล้วนะ อยากแต่แบบมันไม่ได้มี passion เหมือนแต่ก่อนอะที่แบบฟาร์มคือมันมีหลาย map อะแล้วกูก็ฟาร์มทุก map อะมึงเข้าใจไหมแล้วแบบแบบหนึ่ง
กูเข้าใจ
map หนึ่ง20 นาทีอะ
กูจำได้ว่าหัวแคนเราชื่อพะลอ
เออแล้วก็แบบกูก็เล่น
กูจำได้นะ
<laughs> แล้วก็เล่นไม่ได้นะไอ้เหี้ยแม่ง ชีวิตว่างชิบหาย
อุ้ยกูจะยิงเขาโดนไหมอ่ะ
ส่งหนังสือไม่อ่านแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อีกตัวนึงอยู่ไหนอะจู
อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นเทือกเขานู่น
อยู่ข้างบนเหรอ
เทือกเขาเอว
เขาโอลิมปัสเจอแล้ว
อ๋ออยู่ข้างบนกันเหรอ
สองตัวเลยเอ้ยเหี้ยก่อนจะขอไปลงตาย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 
ไอ้เหี้ย ซุส
หัวแตกหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
พันซุส หัวแตกเฉย อุ๊ย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งเหลือตัวเดียว
เฮ้ยสวย
มันนอนมันนอน
เก่ง
มันมีตัวนึงไม่ใช่หรอวันนั้นอ่ะ
ตายยังหมดยัง
มีวันนั้น มีตัวนึง
มีอีกสองตัวเหลือสองตัว
กูยิงน้องไปแล้วตัวนึงมันน่าจะชุบอยู่อ่ะเน็ตโดนเพราะว่าไม่ได้นานแล้วกูโลกจังเลยอ่ะต้องเข้า โอ้ยแบตจะหมดกระตุก กระตุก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 อะ
ไม่ใช่กระตุกแต่เป็นกระตุก
เฮ้ยกูแฟด ไปแล้ว
กระตุกกระตุกกระตุก
เอาแผดทำไมวะ
ตอนเข้ากูกระตุกเด้อกระตุกกระตุกมันชุบก็เสร็จแล้วกูสเปรย์แล้วกัน นี่ไงสเปรย์แบบไม่มีอินกู
ระวังระเบิดนะเว้ย
เฮ้ยอยู่ข้างล่างมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันลงข้างล่างแล้วมันลงข้างล่างแล้ว
สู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 มันมีตัวนึงอะสู
เห็นเปล่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ๊ยอย่าทำแบบนี้ไม่เอาไม่เอา
สวย
เอา
เย้เก่งมาก
เรามาต่อเพลงของเรากันดีกว่า
ว้าวกูจะตกเขาแล้ว
ไง ถ้าข้ามึงดูกูมีเท้าไฟอุ้ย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 ไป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 ช่วยกูด้วยเด้อ
งองู งองู
มีเอดับอีกกระบอกอ่ะ
ข้าวกูมีเท้าไฟมึงไม่สนใจเท้ากูหน่อยหรอ
เท้าไฟเหี้ยอะไรวะ
มึงดูตีนกูดิ
นักเต้นเท้าไฟ
ไหน อ่ะฮะเท้าไฟ
มึงดูมึงดู
ทำไมถึงมีเท้าไฟวะ
ดูดู
ทำไมถึงมีเท้าไฟวะ
ไม่เห็นเท่เลย
แล้วมีหรือเปล่าวะ
ไม่เห็นเหมือนปุรุเลย
มีหรือเปล่าวะ
ปุรุเป็นเท้าสีดำไม่ใช่เท้าไฟ
ไอ้เหี้ยมึงตอบเพลงดี
ด้วย
ไง
ตามมึงอะป๋อง
ไง
ไงจะ
งั้น
ได้ยินไหม
เอายิงยิงเอา
เสียงใจ
ไง
ไหน
ไง
งี้
เฮ้ยแป๊บนึง
กูจะล่วงอีกอะ
I need attachments.
อุ้ยมันยิงหมดเลยอะต้นข้าวมึงรู้ไหมว่าตอนนั้นกูเล่นกับมันมันได้ไปกี่คิวอะ
มันยิงอะไรอะ
มันได้ไป18 คิวเว้ยเหี้ย
สีเขียว
ยิงเหี้ยอะไรตั้งหนากูไม่รู้
เออ ยิงเหี้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งบอดแม่งไปได้หาแต่มันแต่ตอนเนี้ยกูยิงไม่โดน ขอลองหน่อย
ก็มีคนจะได้ไงเหรอ
กูยังไม่ได้ยิงใครเลย
ไง
ไหน
อืม
กูก็บอกไงจ้ะได้ยินไหมว่าเสียงใครเนี่ย
ไงจ๊ะ
ไง งองูงองู
งา
อืม
ได้เปล่าได้เปล่า
งานนี้
มึงไม่เคยฟังหรอ
อืม
แม่กูร้องบ่อยมากเลยนะ
งองูอะไรอ่ะ
งั้น งั้นนะ
เพลงอะไรอ่ะ
กูไม่อยากร้องอ่ะกูอายเขาอ่ะ ตอนมันตามึงนี่ไม่ใช่ตากู
เอาดิ
เฮ้ยมีข้างล่างมี
เพลง
ตายเหี้ยป๋อง
airdrop
อะไรอ่ะ
อ่ะ
มี airdrop
เอาอะไรดี
กูไม่รู้ไม่ได้ก็ผ่าน
Watch out!
อ่ะผ่านผ่านผ่าน
ผ่านไปไหน
ตามึงเหรอกวางเอ้ยตากูนี่หว่า เอององูเหี้ยอะไรเดี๋ยววะ งองู
อุ้ยกูยิงอีกแล้วโอ้ยแม่ง นอน โอ้โห
เพื่อที่ยังไว้ใจ
งาน ไม่ได้เกี่ยวเฮียอะไรกับงองู
ท่านส่งงานหนักต้นข้าวท่านส่งงานหนักอะไร
รู้สิ
ไม่ได้อ่า ท่านส่งงานหนักเพลงมันจำไม่ได้ร้องยัง
อุ้ยข้างหลังมีคน
มีคนยิงเขามีคนยิงเขาเห็นละ
ไง
เห็นแล้วค่ะรถระเบิดปะ
ที่ไหนอะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงไหนวะน่ะ
ท่านส่งงานหนัก
ตรงรถระเบิดแน่เลย
อุ้ยมันยิงกูเกือบแตกเลยเฮียอยู่ไหนวะ
น่าจะตรงรถระเบิด
ไม่ใช่มั้ง หลังต้นไม้เหรอ กูสโมคคนไปบังตัวเองก่อนแล้วกัน
เขาสโมกแล้วเขาสโมกไปแล้ว ทางบ้าน
เอาละฮะท่านผู้ชมทางบ้านฮะ
เห็นละเห็นละเห็นละบนบนบนสุดข้างบนสุด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรวะ ยังเล่นกันอยู่สองคนเห็นเฮียเลย
มันอยู่ข้างบนอ่ะ
กูยิงไม่โดนเลยเฮียลงไปแล้ว
เมื่อยคอไม่มี
เข้าห้องน้ำดีเผื่อจะหายนะ
ทำไมต้องเข้าห้องน้ำด้วย
ไม่รู้อะ รถมาค่ะรถไปแล้ว
แต่ต้องเข้าห้องน้ำ
ไม่
ขับไปแล้วสองคน
กูยังนึกไม่ออกเลยงองูเนี่ย
งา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 งู ต้นข้าวยิงไม่โดนอ่ะ
งานงอก
เปลี่ยนเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเป็นคำอื่นอะ เอาอะไรก็ได้อะเขาอะไรวะ
แต่กูนึกออกนะ
งองูคิดไม่ออกเอาเอามึงนึกออกมึงลองดีกว่า
กูอายเขาอ่ะให้กูร้องจริงเหรอ
เออเอานะ
มาร้องว่า
งูนางูนากระเช้าเห่า
งางางางอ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 งู
งูนากระเช้าเห่า
รีบมาเข้าฟันหนูเมื่องูได้ยินเสียง
งอ
ไง
มันมีอยู่จริงเหรอไอสัตว์เพลงเหี้ยเนี่ย
มันไม่จริงอ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้ฟัง
ง
จะน็อกจะน็อกจะน็อก
กูยิงไม่โดนใครเลย
อีกนัดเดียว เออ
โอ้ทั้งแม่กูล่ากไม่โดนเลยสู
ไปไปไปมันมีเพื่อนมันมีเพื่อน
ไม่ไปมันนอกวงมึงจะไปทำไม
งงงงู
เอาไปเอารถมันก็ได้
งงงงูงูงูเท่านั้น
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ก็มีแต่งู
อ๋อช่างมัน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 มันดูไม่ได้หรอกมั้งแล้วก็เอาจริงเหรอวงมันเจ็บนะเราไม่มีรถอ่ะ
ไม่วิ่งเข้าดีกว่า
ยังอยู่เลย วิ่งอยู่วิ่งอยู่น้องสอง
เออเก่งมาก
มึงแต่กูไม่ไหวแล้วอะ
อุ้ยไอสัตว์
วงแรงชิบหายเลยอะ
อะไร มึงเก่งมึงเจ๋งเหรอยิงกูเนี่ย
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันด่ากูไปละร้อน
เฮ้ย ยิงใหญ่เลย
เออ
อุ้ย ข้างบนมี
เห็นละเห็นละเห็นละมันวิ่ง
เอาตัวข้างบนด้วย
โล่ง
มันเจ็บมันเจ็บเข้าตัวไปเว้นหนึ่งลงไปหน่อยโทษโทษโทษ อ๋อ น้อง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 
โอ้ยยิงไม่โดนอีห่าหัวแตก หัวแตกแต่กูยิงมันไม่โดน
น็อกแล้วข้าว ข้างในน็อกแล้วข้างในน็อกแล้ว
กูยิงน้องไปตัวนึงอ่ะ
ซ้ำให้หน่อย
โอเค
โอ๊ยทำไม่ได้
ซ้ำอยู่
ไม่หน้าข้าวอ่ะ
โคจรต้นข้าวอยู่ตรง
เออ
ซ้ำแล้ว
ไหนอะแล้วกูพูดไม่รู้เรื่องเลยเฮียเป็นไร
กูอยู่ข้างล่างเนี่ย
กูยิงน้องไปตัวนึงอะใครมีกระสุนเขียนให้กูบ้างไหมอะ
ใส่ กูเห็นแล้ว มันอยู่หิน
ไหนหินไหน
โอ้ยยิงไม่โดนไอสัตว์
มันมีเนี่ยมันโชว์อยู่อ่ะ
โอ้ย มันหลบไปแล้ว
ยิงให้ผมหน่อย
มันมีสองตัวมั้ง
อยากได้คิวบ้าง อุ้ย ไม่ดีกว่ามั้ง เดี๋ยวมาไม่เอาเลยแต่กูมาแล้วอ่ะ
น็อกน็อกหนึ่ง
ตรงไหนวะ
โอ้ยในสโมกในหมอกควันไม่นอนอยู่นอนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ mark เลย mark เลย mark
สามแม่งก่อน อันนู้นนึงหาไม่เจอก็มึงเกี่ยวเขาหมดอ่ะ โอ้ย โอ้ย
อยู่เลยในหมอกควันเฮีย
ไปหลบใน smoke ก่อน
กูยังไม่เจอ
มันนอนอยู่มันนอนอยู่หาดีๆ
กูมีกระสุน25 นัด
เปิดโมงหมดตาย25 นัดก็พอ
ฮัลโหล help me
กูตายไปแล้วอ่ะ
help ได้ไหมอ่ะ
ตอนที่มันขึ้นมาเลย
เห็นอ่ะเห็นเถอะเห็นเถอะเห็นกูเถอะ
ก่อน
มึงขึ้นมาเถอะนะมาให้ทันเถอะนะต้นข้าวกูยังไม่อยากตายอ่ะมาหากูแล้วต้นข้าวมานี่มา
มึงก็เข้าสโมกมาสิเข้ามา
อ๋อ อ๋อมันนี่แล้ว
จับจับต้นข้าวจับ
มา
อุ๊ยวงนี่ว่ะ
โอ๊ย จับ
ขยับมาขยับมาเอา
ไอ้ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือสองตัวเหลือสองตัวตีนั้นตีหนึ่งมั้ง
ตัวเดียวเฮียอะไรเราสองตัว
ขอโทษ มึงกล้าเอาสไนวัดกับมันเป้าเหรอแล้วให้มันใช้ปืนกลคอนเทนต์
ไม่
ไอ้เหี้ยยังเลย
ไปเร็วไปไหนนะไป
นี่ทะเลาะกูได้
อ่านน้ำแล้ว
ไฮไลท์คิบุระ เอาต่ออะไรเนี่ยเข้าฝันหนู
นอน
เมื่องูได้ยินเสียงเสียงเสียง เอ้ยไม่ใช่ขวาซ้ายซ้ายมีตัวหนึ่งนะที่มันยิงกูอะระวังนะมันน่าจะนอนมา หรือข้างหน้ามึงมีกูไม่เห็นอะ
ข้างหน้ามันมีตัวหนึ่งอ่ะ
งูนี่ไงเดี๋ยวกูเปิดให้มึงฟัง
กูไม่แน่ใจว่าจะโดนไหม
นี่ไงต้นเขาไม่เคยฟังได้ไง
โอ้โหกูจะยิงผ่านหญ้าได้ยังไงวะ
GMM แกมมี่เลยนะเว้ย
เฮ้ยตายไปแล้วเหลืออีตัวข้างบนเนี่ยมันอยู่ไหนวะ
ก็คือจานสุวันนี้
ไม่ได้ลองกอง อยู่นี่
รอวงอยู่กับเรารอ ตัวไหนตาย
ตัวข้างล่างตาย
เพื่อนรู้ตาม มันก็มาตาย
เห็นไหม
แล้วก็หนอนกันชิบหายเลยเนี่ยแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
เห็นไหม กูบอกแล้วเราเรียกซิการ์เรตเลยดีกว่า มันถ้างั้นมันก็อยู่ตรงซ้ายมึงอ่ะ ใช่กูหา
ไม่ได้ลองกอง
เออไม่ได้เล่นนะ
ดันไม่ได้
ขอแชมป์ได้ปะ
ลองกองดันไม่ได้
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อ
เสียง เสียง เออจบแบบนี้ก่อนก็ได้ นี่ลืมคำว่าเสียงเว้ย
มันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยแต่กูไม่เจอมันเนี่ย
มึงเชื่อในพลังของหนอนชาเขียนไหมอะเธอแล้วจะขานไปหลังต้นไม้
เจอแต่กูยัง
ว่ามีหลังต้นไม้
นุ่มนิ่ม
เชี่ยต้นข้าวดันสุดเลยอะ
ก็เอาเด้อเดียงดัง
ไว้
เด้อเดียงดังเด้อเดียงดัง
ไว้ เชี่ยอะไรก็บอกว่าเสียง
มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง มึงก็ลุกขึ้นมาดิวะไอ้เหี้ย บอกเขาเด้อเดียงดังมึงกัดลิ้นตายไป
ใครเขาทำให้การเรียนตาย
เฮ้ยยิงไม่โดน กูเห็นมันก่อนนะเนี่ย
ยิง ยิงมัน
กูยิงไม่โดนอ่ะ กูไม่ฝีมือการยิงกูไม่เสถียรเลยเว้ย
ขอรอมึงอยู่อุ้ยมันอยู่ข้างขวามันจะไปโดนได้ยังไงล่ะ
กูเห็นมันละ
ข้างซ้ายนี่หว่า
เล็งเล็ง
คือแบบกูเห็นมัน สามรอบอ่ะคือมันจะตายสามรอบแล้วกูยิงไม่โดนอ่ะ
ตาไม่ขาด
กูไม่ไหวแล้ววะ
มา
กูกระจอกอ่ะ ออกไงวะ
วันมันยังกดออกไม่ได้เลยเหรอ กดออกไม่ได้โอ้โหไปฆ่าใครนักหนากูถามจริงๆเหอะ
ครับ